ชาวจีนทั้งประเทศแทบไม่เชื่อสายตา เมื่อค่ำคืนแห่งการต่อสู้ที่ทุกคนเฝ้ารอคอย กลับกลายเป็นคืนที่ทำให้ความภาคภูมิใจสั่นสะเทือน เมื่อเลิศศิลานักมวยไทยที่มีชื่อเสียงด้านศิลปะการต่อสู้สายโบราณ ขึ้นสังเวียนปะทะนักสู้ดาวรุ่งขวัญใจชาวจีนในบ้านเกิด ท่ามกลางเสียงเชียร์ลั่นอัฒจันทร์ที่อัดแน่นไปด้วยแฟนมวยชาวจีนเป็นหมื่น เสียงกลองเสียงโห่ร้องดังประสานกันกลายเป็นพลังที่คาดหวังว่านักชกเจ้าบ้านจะสามารถรักษาศักดิ์ศรีและเกียรติยศไว้ได้ แต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรเมื่อเลิศศิลาค่อยๆโชว์ลีลามวยไทยที่แฝงด้วยความสุขุม การอ่านเกมที่เหนือชั้นและทักษะการโจมตีที่ผสมความคลาสสิกกับความดุดันเข้าด้วยกัน ทันทีที่ระฆังยกแรกดังขึ้นนักมวยชาวจีนออกอาวุธอย่างรุนแรงรัวหมัดอย่างไม่เกรงกลัวพยายามจะข่มขวัญตั้งแต่ต้นเกมเพราะรู้ดีว่าถ้าเปิดเกมได้เหนือกว่า จะได้เสียงเชียร์เป็นแรงผลักดันมหาศาล แต่เลิศศิลาไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย เขาใช้สายตาอันคมกริบมองหาช่องว่าง พร้อมกับออกท่าหลอกล่ออย่างใจเย็น ทั้งการโยกหลบการใช้แข้งเตะดักจังหวะและการปัดหมัดที่ดูเหมือนง่ายแต่เต็มไปด้วยความเฉียบขาด ยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งทำให้เห็นถึงความแตกต่างในชั้นเชิง เสียงเฮในสนามค่อยๆแปรเปลี่ยนจากความมั่นใจกลายเป็นความเงียบงันที่ปะปนด้วยความกังวล เมื่อนักชกชาวจีนเริ่มเสียสมาธิจากการถูกกล่อหลอกให้พลาดจังหวะหลายครั้ง แม้จะพยายามเร่งเครื่องโชว์พลังหมัดและแรงบุกแต่กลับเจอการตอบโต้ที่คมกริบทุกครั้งจากเลิศศิลา เขาใช้มวยล่ออย่างชาญฉลาดเดินหน้าไม่มากแต่ไม่ถอยหลังจนเสียศักดิ์ศรี คอยปิดมุมทุกหนทางที่คู่ต่อสู้จะเข้ามาได้และเมื่อได้จังหวะก็ใส่หมัดตรงที่เปี่ยมด้วยพลังและความแม่นยำ จนทำให้ฝ่ายตรงข้ามถึงกับเซถอยหลังไปชนเชือก บรรยากาศในสนามเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อชาวจีนเริ่มส่งเสียงเชียร์ดังกว่าเดิม หวังจะปลุกพลังใจให้นักมวยเจ้าถิ่น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงข้าม ยิ่งเชียร์นักชกจีนยิ่งรีบร้อนยิ่งออกอาวุธแบบขาดความรอบคอบ และนั่นยิ่งเปิดช่องให้เลิศศิลาโชว์ความเหนือชั้นมากขึ้นเขาใช้ทักษะศอกหมุนที่เฉียบขาดเข้าทำร้าย ทำให้แฟนมวยในสนามอ้าปากค้างบางคนถึงกับกุมหัวด้วยความตกใจ เมื่อเห็นเลือดไหลซึมจากใบหน้าของนักมวยเจ้าถิ่น นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคาดคิดว่าจะได้เห็นในบ้านเกิด เสียงผู้บรรยายชาวจีนถึงกับตะโกนว่า นี่คือฝันร้ายของชาวจีนทั้งประเทศ ในขณะที่สื่อมวลชนหลายสำนักเริ่มถ่ายทอดสดพร้อมพาดหัวทันทีว่าศึกที่ไม่อาจลืม ทุกวินาทีที่ผ่านไปในสังเวียนเหมือนกลายเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงเสน่ห์และความโหดเหี้ยมของมวยไทยที่แท้จริง เลิศศิลาไม่ได้เพียงแค่ชกเพื่อชัยชนะ แต่เขายังแสดงศิลปะการต่อสู้ที่เปี่ยมด้วยความงดงามราวกับการร่ายรำผสมกับการต่อสู้ที่ดุดัน เมื่อการต่อสู้ดำเนินมาถึงยกที่ 3 ชาวจีนทั้งสนามเริ่มมองหน้ากันด้วยความไม่เชื่อ นักชกที่พวกเขาฝากความหวังไว้กำลังโดนเล่นงานอย่างหนัก ถึงแม้จะยังยืนหยัดไม่ยอมล้มแต่ร่างกายและสภาพจิตใจเริ่มอ่อนล้า ขณะที่เลิศศิลายังคงมีแววตาเด็ดเดี่ยว และหายใจอย่างมั่นคงเหมือนไม่เสียแรงเลยแม้แต่น้อย เขาใช้เทคนิคการเตะต่ำพอสมการชกเข้าลำตัวบั่นทอนกำลังคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่อง เสียงครวญจากคนดูดังขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เจ้าบ้านโดนโจมตีหนักๆ แล้วสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นก็มาถึง ยกสุดท้ายเลิศศิลาได้จังหวะสวนหมัดขวาเข้าเต็มใบหน้า นักชกจีนถึงกับทรุดลงไปกับพื้น แม้จะพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายไม่อำนวย กรรมการจึงตัดสินยุติการชกทันที สนามทั้งสนามเงียบกริบก่อนจะมีเสียงโห่ร้องระงมผสมเสียงตะโกนด้วยความโกรธแค้นและผิดหวัง บางคนถึงกับร้องไห้ขณะที่อีกหลายคนส่ายหัวไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น ชาวจีนทั้งประเทศสะเทือนจริงๆ เมื่อผลการชกถูกประกาศว่าเลิศศิลาเอาชนะน็อกไปอย่างสวยงาม ภาพนี้ถูกแชร์ไปทั่วสังคมออนไลน์จีนอย่างรวดเร็ว แฮชแท็กเกี่ยวกับการชกติดเทรนด์อันดับหนึ่งในเวลาไม่กี่นาที ความคิดเห็นแตกเป็นสองฝั่งฝั่งหนึ่งออกมาโวยวายว่าเป็นความอับอายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการมวยจีน ขณะที่อีกฝั่งกลับยกย่องว่าเลิศศิลาคือยอดนักสู้ที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริง ไม่เพียงแต่ในจีนต่างชาติเองก็ติดตามเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด คอมเมนต์จากแฟนมวยทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาในคลิปการชก บางคนเขียนว่า นี่คือบทเรียนที่จีนต้องเรียนรู้ว่ามวยไทยไม่ใช่สิ่งที่จะดูถูกได้ อีกคนบอกว่า เลิศศิลาเป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่ของศิลปะการต่อสู้ที่มีประวัติศาสตร์นับร้อยปี หลายคอมเมนต์ยังพูดถึงการขาดวินัยและความใจร้อนของนักชกจีนที่ยังไม่สามารถเทียบชั้นกับประสบการณ์ระดับนานาชาติได้ ในฝั่งแฟนมวยไทยเองก็ภูมิใจอย่างมาก เห็นได้จากสื่อหลายแห่งพาดหัวว่า เลิศศิลาเขย่าแผ่นดินมังกร พร้อมกับนำคลิปไฮไลท์การชกมาเผยแพร่ให้แฟนๆได้รับชมความรู้สึกภาคภูมิใจล้นหลามจนมีการพูดถึงว่าเหตุการณ์นี้คือการย้ำเตือนโลกว่ามวยไทยยังคงเป็นราชาแห่งศิลปะการต่อสู้ที่ไม่มีใครล้มล้างได้ง่ายๆ หลังจบศึกเลิศศิลาเองให้สัมภาษณ์อย่างสุภาพว่า เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำให้ชาวจีนเสียหน้า แต่เขามาเพื่อทำในสิ่งที่รักและเคารพศิลปะการต่อสู้ เขาขอให้ทุกคนมองมวยไทยในฐานะวัฒนธรรมและศาสตร์การป้องกันตัวที่งดงาม ไม่ใช่แค่การต่อยตีเพื่อชัยชนะ คำพูดนี้ทำให้หลายคนในจีนเริ่มคลายความโกรธลง และหันมามองว่านี่อาจเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาศิลปะการต่อสู้ของพวกเขาเองให้แข็งแกร่งขึ้น แต่แน่นอนว่ายังมีอีกหลายเสียงที่ไม่ยอมรับ พวกเขามองว่านักมวยจีนแพ้เพราะถูกจัดเกมที่ไม่ยุติธรรม หรือมีแรงกดดันมหาศาลจนเล่นไม่ออก การถกเถียงจึงเกิดขึ้นทั่วโลกออนไลน์ ทั้งในเว็บบอร์ดแพลตฟอร์มโซเชียลและสื่อกีฬาต่างก็หยิบยกเหตุการณ์นี้มาพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง เมื่อมองภาพรวมศึกครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแข่งขันธรรมดา แต่มันคือการปะทะกันของวัฒนธรรม ศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจระดับชาติผลที่ตามมาคือการสั่นสะเทือนจิตใจของผู้คนทั้งประเทศจีน และการตอกย้ำถึงพลังของมวยไทยที่ไม่เคยเสื่อมมนต์ขลัง แม้เวลาจะผ่านไปหลายวันแต่เรื่องราวยังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง คลิปการชกถูกรีโพสต์เป็นล้านครั้งในแพลตฟอร์มต่างๆ ความคิดเห็นใหม่ๆยังคงเข้ามาไม่หยุดและดูเหมือนว่าศึกเลิศศิลาในแดนมังกร จะกลายเป็นตำนานบทหนึ่งของวงการต่อสู้โลกที่ไม่มีใครลืมเลือน